เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดเชียงรายตรวจยึดของกลางยาไอซ์น้ำหนักกว่า หกร้อย กิโลกรัม บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย โดยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดผ่านมา จึงตั้งด่านตรวจบนถนนทางเลี่ยงเมือง พบรถกระบะสองคันครับขับผ่านมาบริเวณนี้ จึงแสดงตัวขอตรวจค้น แต่คนขับได้ขับรถชนตำรวจและหลบหนี ก่อนจะติดตามไล่ล่าและทิ้งรถไว้ส่วนคนขับขณะนี้หลบหนีไปได้ และเมื่อตรวจสอบก็พบยาไอซ์อยู่ในรถครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดรถยนต์และยาเสพติดทั้งหมดไว้ ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงราย เพื่อสืบสวนติดตามจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สำหรับยาเสพติดดังกล่าวเป็นการลักลอบขนจากพื้นที่ชายแดน ด้านอำเภอแม่สายและอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เพื่อนำเข้าสู่พื้นที่ชั้นในก่อนส่งให้กับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดครับ